ท่ามกลางความโศกเศร้าของพสกนิกรชาวไทย แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น ก็คือพลังน้ำใจจากประชาชนที่หลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย เราได้เห็นองค์กรต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชน รวมถึงเหล่าคนบันเทิงมาร่วมกันตั้งโรงอาหาร แจกข้าวกล่อง เครื่องดื่ม ผ้าเย็น ทิชชู่ ยาดม พัด รวมถึงยารักษาโรค ให้แก่ประชาชนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ที่มาร่วมน้อมถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า ณ พระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงค่ะ ด้านผู้จัดละครหนิงปณิตาก็เผยว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาที่นี่ เพราะก่อนหน้านี้ตนและทางครอบครัวได้เดินทางมากราบพระบรมศพแล้ว แต่วันนี้ตั้งใจพาลูกสาวน้องนิรินทร์วัยสี่ขวบ มาร่วมแบ่งปันให้พี่น้องชาวไทย และอยากให้ลูกสาวได้รู้จักการให้และการทำความดี เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีในอนาคต
หนิงอยากให้ลูกได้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 รู้ในสิ่งที่พระองค์ท่านทำได้พาเขาออกมามาแจกของให้รู้จักได้แบ่งปันคนอื่นเขาอะไรเงี้ย วันนี้ตอนตอนที่เข็นรถเข็นเขามาอยู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็พนมไว้อย่างเงี้ยค่ะหนิงก็ถามลูกทำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า หนูก็ทุในหลวงเพราะภาพท่านแบบตามทางเดินที่กว่าจะเข้ามาท่านนิรินจะเห็นภาพท่านเยอะแล้วเขาก็พูดบอกว่า นิรินรักในหลวง หนิงกับคุณจินแบบหันมองหน้ากันแล้วแบบเนี่ยคือสิ่งที่เรา เราเราเราเวลาเราจะสอนลูก เราต้องให้เขาเห็นเด็กสมัยนี้สอนด้วยแค่คำพูดอย่างเดียวไม่ได้ แล้วความดีที่เราที่เราทำทุกวันนี้เราทำอะไร ไปบ้างเราคิดว่าเราดีแล้วแต่เราดีจริงๆแล้วหรือยัง เนี่ยคือสิ่งที่แบบหนิงเอามาพูดเอามาคุยกับคนในครอบครัวเพราะเหลือแค่ความดีจริงๆ
ส่วนนักแสดงใจบุญที่มาช่วยเหลือสังคมอย่างสม่ำเสมอใหม่สุคนธวา แม้ว่าอากาศจะร้อนขนาดไหนแต่เจ้าตัวก็สู้สุดใจ เทแรงกายแรงใจมาแจกอาหารให้พี่น้องชาวไทย โดยยึดถือหลักตามรอยพ่อหลวงที่ทรงทำเพื่อปวงชนชาวไทยมาทั้งชีวิต
ในสิ่งที่ใหม่ยึดหลักของท่าน พระราชดำริของท่านมีเยอะ แต่ใหม่จะยึดของท่านอยู่สามเรื่อง แล้วก็ฝังใจใหม่อยู่ตลอดเวลา เรื่องแรกคือเรื่องของความกตัญญู ท่านรักสมเด็จย่า ใหม่ก็รักพ่อแม่ของใหม่ ซึ่งใหม่ถือว่าใหม่จะต้องทำเรื่องตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะใหม่เชื่อว่า ถ้าเรารักพ่อแม่เราแล้วอะค่ะ เราจะรักคนในสังคมเป็น อย่างที่สองในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ใหม่รู้สึกว่าถ้าเรามีความประหยัด เราก็จะไม่โลภ ไม่มีกิเลส ไม่แบบอิจฉาริษยากัน อย่างที่สามคือในเรื่องของความติดดินของท่าน ที่ท่านเป็นถึงพระราชาแต่ลงมาหาประชาชน เรื่องนี้ก็ทำให้ใหม่รู้สึกได้เลยว่า อย่าอย่าเรียกว่าใหม่เป็นดารา เรียกว่าเป็นคนที่มีโอกาสมากกว่าทุกๆคน
ฝั่งนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธที่มาร่วมแจกอาหารให้กับพี่น้องชาวไทยก็เผยว่ารู้สึกอิ่มใจแม้คนไทยจะอยู่ในช่วงโศกเศร้า แต่อีกมุมหนึ่งก็มีเรื่องราวดีๆ ที่ได้เห็นคนไทยรักกันและสามัคคีกันมากขนาดนี้ค่ะ
เพื่อพ่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเรารู้ ว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่วงที่เปราะบางและอ่อนแอมาที่นี่มาเหมือนมากอดกันเหมือนมาให้กำลังใจกันมารับสิ่งดีๆเพราะในเรื่องโศกเศร้าผมคิดว่ามันยังมีเรื่องดีอยู่ที่เราได้เห็น คนไทยรักกันแล้วก็เห็นทุกๆคน มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันผมว่าบางคนมาที่นี่มาทุกวัน นะครับมาทุกวันแล้วก็เรียกว่ามารับกำลังใจกันวันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้มามอบอย่างเดียวเรียกว่ามารับด้วยแล้วก็รู้สึกดีที่เห็นรอยยิ้มของคนไทยนะครับผม
หนุ่มตั้มยังกล่าวอีกว่าอยากให้พี่น้องคนไทยรักกันและสามัคคีกันแบบนี้ตลอดไป เพราะเชื่อว่าถ้าพวกเรารวมเป็นใจเดียวกัน ประเทศไทยของพวกเราก็จะเดินหน้าต่อไปอย่างสงบสุขแน่นอน